สวิตช์มันบ่เอิ้นน่ะ
แบบไหนบัดนี้
อ่ะคือว่าอยู่ในห้องน้ำกะบัดเวลาเฮาสิเป่งก็เป่งอยู่ในห้องน้ำจังซี่นะบัดคือข่อยสิเป่งบนเฮือนครัวกะเป่งเอาอยู่เฮือนครัวโลดบ่ต้องเน่งสายมันไป้หั้นนะ
โอ เจ้าคิดไปฮอดพุ่นหรือบ่เดี๋ยวนี้
โอ้คิดไว้เด้เนาะของมันต้อง มันหยังก็ต้องคิดไว้มันต้องวางเลยคนเฮาน่ะ
ยังบ่ทันได้เป็น ครับ มา ปล่อยลง
ปล่อยลงมาบ่
ปล่อยลงแล้วฮะมันก็อยู่ซำนั้นแหละ
คงสิขาดแท้ สีหนุ่ยลง
นักสายน้ำเนาะ
โอ้ตอนนั้นมันใหญ่เลยเนาะ
เอาไงไปซื้อหมอก
เออมันบ่จักอิ่มดอกไผว่าเนาะ
เขาต้องหวดเครื่องลงน้ำพอหวดรุมเลยเด้หวดจนอาบลงมัน
เอาใส่ตัวนี้ก่อนค่ะจะได้จังชม เอาใส่ตัวนี้ลงก่อน
น้องเจ็ดเป็น
โอ้เราเก็ตเป็น
เหลือสองบ้าง
เอาขอบใจก่อนนมมือขอบใจทาง เอิ้นจังไดเนาะเอื้อยจูดี้นี่เอิ้น
เอาให้เป็นเอิ้นป้าซะ
ป้าบ่หรือ
เอิ้นเอื้อยน้ำเฮาบ่ซะมันก็บ่คือแล้วบ่
เอาขอบ
เขาเป็นเด็กน้อยเด้
เป็นเด็กน้อยก็ต้องขอบใจ
เอิ้นเอื้อยก็ได้เอิ้นอะไรก็ได้
เอิ้น <laughs> ป้าก็ได้เนาะเอานมมือซั่นน่ะ
เอิ้นป้า
นมมือขอบใจป้าเด้อ
เข้าใจ ป้าเด้อ
ที่ชื่อประตูเฮือนให้หลาน
ที่ประตูเพื่อนให้ร้าน
ขอบบุญขอบคุณเด้อ
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
นมมือจับเจือละไว้โต เย
บ่ต้องอายลูก
้ ขอขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยเพิ่นนะ
ไง รักไม่ร้อน
ขอขอบคุญขอบคุณทั้งเอื้อยจูดี้หลายๆเด้อที่
เพื่อนรักเลยตรงเนี้ย
ยื่นมือเข้ามาช่วยทางครอบครัวของพ่อน้องแฝดเนาะก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี
เพื่อนรักนะ เพื่อนรักเลย คนรักอ่ะ
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสาธุ
ไหนได้เท่าไหร่
สาธุเอ้า
เพื่อนก็
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ เบิดสุหม่องสู่บอนพบพ้อกันในช่วงค่อยค่ำลงแลง
ไอ้โต้ดึงใส่น้ำไปพุ่นกันลูก
5โมงพี่น้องเนาะ4โมง4โมงปลายก็สิเข้า5โมงละพี่น้องเอ้ย
เอาดึงไป
มาเอาสายน้ำมาเปลี่ยน
เอาดึงไปลูกดึงไป
พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสายน้ำมาเปลี่ยนนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ลืมไปพุ่นลูกเอ้ย
ดึงไปลูก ดึงไปแล้วดึง
นี่ สายน้ำใหม่
ดึงไปดึงทางใดก็ดึงไปแล้ว
ซื้อสายน้ำ
เออดึงไปดึงให้มันชุดสายน้ำนี่
มันนั่นเด้
ดึงไปให้แม่ก่อนดึงไป มันหนัก
แม่นมันหนักแน่หน่อยนึง
เป็นเอาเปงน้ำเข่างานทัก เออ
แม่นเฮา ซื้อสายมาเปลี่ยนใส่ตัวนี้เพราะว่าเฮาป้าไว้นี่เลยพี่น้อง สายนี่บัดสายที่ใช้ประจำนำเฮือนหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นทางมีตู้แหละเราสิ หดผักเรา
เอาขึ้นเอาลงมันยากเนาะ
แม่นเราหดผักเราแหละบัดเฮาดึงขึ้นดึงลงแล้วมันยาก
เอาพ่อซะก่อนลูก พ่อก่อนลูกพ่อก่อน
พ่อแพทย์ได้ไปซื้อสายใหม่
มันหนัก สายมันใหญ่โพด
แม่น มันมีน้ำเด้
เจ้าสายใหญ่
500,000 520,000 ພຸ້ນເດ້ນີ້
แพงพอแล้ว
<laughs> 520,000 แมตรละ 13,000 พี่น้องเอ้ย
เกือบ 1,000 เนาะ อันนี้กะ
แมตรละ 13,000 40 แมตร พ่อแพทย์ซื้อนี่
เดี๋ยวมัน
จับกล้องก่อนนะ ข้อยดึงไหลขึ้นมาก่อน
พอแล้วซื้อแล้วก็ไปใช้ตลอดเด้
แม่น นี่แหละพี่น้อง สิดึงไหลขึ้นมาก่อน ประมาณ 20 แมตรพี่น้องเอ้ย โอเค
เบิ่งเสียมถืกกันเนาะลูกเด้อ
แกะก่อน
สายนี่มันสิหนากว่าของเจ้าได้นี่ นี่วายเบิ่งกะ
แม่นบ่
แม่น มันสิเหนียวๆ เด้ อันนี้มันแหลวแฮง อันนี้
ส่ำกันเนาะ
บ่ส่ำ บ่ส่ำ เฮาวายเบิ่งกะฮู้
บอดตัว
เตอ นี่
แม่นแบบใด
เตอ เอาขึ้นเอาลง บัดนี้แช่คาเลยบัดนี้
แช่คา
อ๋อ บ่ได้เอาออกจักเทื่อ คาไว้นี่ คือแบบเวลาเฮาอยากแบบ เฮาอยากเฮ็ดเอาก๊อกไปเฮ็ดตัวนั้นตัวนี้ก็ได้ แล้วว่าแช่ไว้นี่กะ
ก๊อกใช้
เอาเวลาข่อยอยากแบบเฮ็ดดอก เฮ็ดก๊อกเปิดน้ำอยู่
หาสวิตช์น้ำ
แม่น สวิตช์มันบ่เอิ้นน่ะ
แบบใดบัดนี้
คือว่าอยู่ในห้องน้ำกะ บัดเวลาเฮาสิเป่งกะเป่งอยู่ในห้องน้ำจังซี่นะ บัดคือข่อยสิเป่งบ่อนเฮือนครัวกะเป่งเอาอยู่เฮือนครัวโลด บ่ต้องเน่งสายมันไปหั้นนะ
เจ้าคิดไปฮอดพุ้นหรือบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ คิดไว้เด้เนาะ ของมันต้อง มันหยังก็ต้องคิดไว้ มันต้องวางเลยคนเฮาน่ะ
มา
ข่อยวางแผนไว้แล้วเด้ข่อย <laughs> เป็นจังได๋ น้ำไหลลวกออก
แก้ก่อน ยังบ่นั่นปานใด
ยัง ยังหยัง ยังหยัง
แก้ก่อน ข่อยมาเปิดเช้านี่ก็จนเมื่อย 2-3 ชั่วโมง
น้ำบ่ออกบ่
ออก
ประตูว่า เอ้า น้ำกะหลายปานนั้นบ่ เรายังบ่เบิดบ่เราอะ
น้ำอยู่ไส
น้ำมันมีแล้ว จักแล้วว่าอัน พอหามขึ้นเป่งก็แต่อัน ขึ้นเป่งแต่ละเทื่อก็เทื่อละ 2-3 ชั่วโมงก็จนเท่าลงมาว่าน้ำยังบ่เบิดอยู่อะ มันก็มีหลายปานนั้นบ่เราอะ
ขึ้นมา 4 โมง แล้วก็จน 9 โมงมื้อน่ะ
ว่ามื้อเช้านี้จะมาจักโมง
มา 5 โมงกว่า
มา 5 โมงปลาย
แม่น
ข่อยชวนหัวปุ๊บมา ข่อยเดียวเบิ่ง ข่อยคิดว่าเจ้า ข่อยว่าสิปลุกว่า เฮ้ย เจ้าบ่ขึ้นเป่งน้ำบ่ ข่อยเงยคอเบิ่งคิดว่าเจ้านะ เงยเบิ่งอีกมื้อนี้ แม่นลูก <laughs> ลูกมันไปนอนบ่อนเจ้าเด้ <laughs> ข่อยคิดว่าเจ้าทันได้ตื่น
ใช่เจ้า เออ เป็นนี่ก็
แล้วแม่ตู้ว่าโอ้ยไปก็แต่เลิกพุ่นแล้วอะ เบิ่งเสียมถือกันเด้ออย่าไปซ่าขี้ดินลงเลยลูก อย่าให้ไปสั้นลูกอย่าให้ไปสั้น บ่ลิ้นหาดทรายนะบ่ลิ้นได้ บ่ลิ้นบ่ลิ้นบ่ลิ้นลงมาลิ้นมันใหม่ลูก ลมบ่บัดนี้
จะต้องล้มก่อน
<coughs> ขอยย่านแต่ มันลมอยู่เนาะ ขอยย่านแต่น้ำมันนั่นสิบ่แห้ง
ใช่ไงบ่
สายมันใหญ่
เออไหลเขาเอาแต่ประมาณ40-50 เมตร ความแห้งของไหล ไหลนะ
อันสายน้ำนั่นบ่
แม่น
เอาลงดึกๆให้มันเพื่อไว้หั้นนะ ถ้าตื่นได้อย่ามันบ่นะ
เดี๋ยวมันรุดบ่
เออมันดุดแล้วเนาะ ย่างหึงก็ให้มันได้ปีหนึงใครอยู่ได้ไหม
นี่ปีนี้
อันใดนี่แหละ
ว่าดอก
ยังบ่ได้ก็ให้เฮ็ดเฮือนแล้วก่อนเด้จังนั้นก็ บ่แห้งได้หาน้ำยากแล้ว
กระตุนกระกลัวแล้ว
ก็มันโดนก็ดีคือกัน
เริ่มไปเสียวลงแล้วบัด
เฮ็ดแน่ๆได้ให้มันตัวทานได้เพราะว่า
แม่น
ลงแล้วบ่ได้เอาขึ้นนะบัดนี้
เออบัดจะเอาขึ้นเอาขึ้นอึ๊บ
บัดหาเบิ่งเด้อเสือกเตียวเบิ่งเรื่อยๆเด้ จองไว้แล้วบ่ฮะ
จองยัง
จองเชือกนะอย่าว่ามันปุ้ยลงไป
จอง
เกือบได้นี่เนาะ
เดี๋ยวก็เลิกกันแล้ว
มันสิบ่ขึ้นน้ำสายน้ำทบมีแล้วบัดนี้
ตั้งกล้องไว้ดู จะมากดสายก่อน
ให้ค่อย กดสายจะไปอีกบัดนี้
ฮะ พอดีถึงแล้ว
ผมพ่อเว้ากับ ตู้ได้เนาะ พอคอยนอนดินโทรศัพท์แล่นมาบอกคอย หมอน้องเราแม่พอไว้ชื่อเกือบให้อันโต้ว่ามื้อนี้แล้ว จักแล้วอะ
พ่อเคยบอกได้ว่าเกิดเพิ่นขาดเพราะว่าเดี๋ยวพ่อซื้อมาให้ว่ะ เพิ่นก็คล้องเนาะ
พอคอยว่าบ่ฮู้เด้มันแล่นมาถามคอย หมอน้องได้แล่นมาถาม นี่ก็แม่นความเขาอีหลี บ่ได้หาไม้ไว้ ไม้ปลูกก็ได้ โอ้ มันจนกระชีชุดคาชายคือว่าได้ อารมณ์เดือดแท้
แม่นมามันจังบ่เบิดเด้
เอาบัด ปูจังว่าลงดึกหลายมันกับ บ่ขึ้นมาวะ
บ่ เป็นไปบ่ได้ ปกตินี่ มันต้องเอาลงจนนั่นพุ่นแหละ
จักเม็ดเจ้าก็เบิ่งนะ อันนี้บ่เคยเม็ดมันโบกฮะ3 เม็ดตัวนี้เนาะ
บ่แล้วสายมันเป็นสายใหม่มันเริ่มจากหนึ่ง
บ่
จับไป
ถือกันได้ลูกอย่ากันได้ เรียนกันลูก
เป็นยังอีกละ
สายมันแล้วพูดได้ปะเนี่ย
จับสายไปเลย ต้องมัดสายก่อน
นี่ต้องหาแนวมัดย้อนใช่ครับนี่เอาหอยมันถบเด้ เชือกดึงไว้สิ
บอกจับไว้ก่อนเลยนะ
เจ้าจับไว้เลยเด้นี่
ดึงขึ้นได้ไหม มัดไว้ใช่ไหมล่ะ
หันยังอันนี้นะ
ปล่อยลง
ปล่อยลงมาบอก
ปล่อยแล้วฮะมันก็อยู่ชั้นนั่นแหละ
คงจะขาดแท้ เห็นอยู่ลง
นัดสายน้ำเนาะ
โอ้แต่น้ำมันใหญ่เลยเนาะ ยันที่เชือกข้าวนะขาดเบิ่งดีๆนะ ไปเฮ็ดได้ปะนี่
ปล่อยลงเนาะเจ้าเนาะ
ขวดโดดเอาเครื่องเอาแห้งใส่ผักนี่ดอก
สมอยสายมันลุยลงซื่อๆ เอา ถาเบิ่งพุ่นไปนี่มาคอยเสียบไฟ ไปไอ้นั่น สายมันดูจะเหยียบสายไฟนะลูกเด้อ
เหยียบสายไฟลูก
สายทบเลยนะ ดึงออกสายนะมวยมันทบเด้อ บอ ดึงไปอย่าให้มันลัง เปิดเด้อ ออกบ่
น้ำคือบ่แห้ง
ออกอยู่บ่
โอ้นี่
โอ้อันนี้มันก็ออกแห้งแหละผู้
ตัดจุดโป๊ก
หูปักใหญ่ๆมื้อนั้นหูน้อยๆนึง ออกจอก
เนาะ ออกแห้งอยู่นี่
ๆโอ้บาดนี้มันสุดยอดแล้วพูด มาล้างมือหน่อย
มุงกันน้ำอยู่ว่ามุง
นี่กันอยู่ บ่ค่อยกันมันบ่ได้ถือคักเด้ กูหวดเทิงอันนี้คือจมเลยบัดนี้
มันเสียคนนะ
หมอมัน
พ่อตรงก็ได้เนาะ
ไหลออกข้างหมด ผู้เอาไง มันซึมออก
แต่ว่ามันบ่จักอิ่มกับใครวะเนาะ
เขาต้องหวดเทิงลงน้ำพอหวดรุมเลยเด้หวดเทิงอาบลงมัน
เอาตัวนี้ก่อนค่ะจะได้จังชม เอาชาตัวนี้ลงก่อน เพราะอันนี้เนี่ย
อันนี้มันก็ออกคือกันได้แต่หวดเทิงแถวนั้นก็ได้
มันเป็นอย่างวะมันคือออก
แต่หวดอาบเลย
เพื่อนบ่คักบ่
เฮ้ยจบบัดนี้
อันนี้มันไหลออกค่ะ มันเป็นอย่างนี้เนาะเขาเห็นบ่คักบ่
ทางเฮ็ดบุคักเดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวพักซ้ำนั่นละ โอ้มันสั่นกดมือก่อน มันสิเพ ได้เลย
ทะนุถนอมไว้นะฮะเนาะ ทำมันเพวันนี้จังย้ำไร
บ่ได้แคนแล้ว
ขยันบ่ได้เลยสัตว์นี่
เพก็บ่ได้แคนแล้ว ส่งไปก่อน ไม่เรียกเด้
น้องถามมาเอาเจมเจ้าขึ้นเหนือว่าบ่วะบ่ได้เอาขึ้นเจ้าของวะ
เก็บจกกันไหน
น้ำเจ้านะข่อยคิดว่าเจ้าบ่ได้เอาขึ้นมาเด้
ขึ้นมาแล้ว
ตัวเราจะพูดนานพักนะ มันบ่จักอิ่มหรอกข่อยเบิ่งคือดินนี่ อ่ะเฮาก็ขุดไปนำคู่มือได้เนาะ ถ้าเฮาแป้งน้ำใส่มันสิขุดง่ายแล้วมันมอนอันนี้มันเหนียว
แม่น
เอาน้ำใส่ก่อนเนาะ นั่นน่ะมันก็เป็นสีแดงสีเหลือง
นะพี่น้องเอ้ย
ป้าไป
ฮะ โย
เอาเกิดมาลูก
ย่านแล้วเงืด
ป้าไปคุณน้ำใส่น้ำมันพาทางข่อยเพื่อนนะลงขุมมันก็ได้
นะ
เหยียบใส่น้ำเลยค่ะ
ปล่อยเลยสิ บริเหยียบ
พอลูกเห็นแล้ว
อย่าไปเหยียบลูกเด้ออย่าไปเหยียบใส่น้ำเด้อ เดี๋ยวมันสิรุดเอาพอบอกมาเหยียบมันสิเหยียบบ่นะ มาพี่มาพี่มาพอพี่ไปบรินผู้ไป
แต่ว่า
ฮะ
มิน
มีหยัง
เน่าห้าเครื่องเด้
โอ้
ถ้าข่อยขุดลงนี่
พูดรถพูดรถ เดี๋ยวมัน
ขุดผมได้นี่
เข้ามาลายมือเลยเด้ ขุดถมนี่ไปน้ำเข้ามาเต็มคุมนี่ลายมือเลย
เหนียวเหนียว
เงินมา
ถึงลูกได้
ว้าวเว้ย
พี่น้องเอ้ย นี่ละ
จกเบื่อเข่าได้นี่
ท่านได้ขุดเรื่อยเด้ เลยบ่เข้าปานใด
จกกับเข่าข่อยกับมันมีแห้งค่ะนะ
<laughs> ขุดแล้วนะโอ้ย
ขุดอยู่
ข่อยสิบอก ให้กำลังใจเพิ่นบอกหรือบ่บอกวะ
บอกนะ
ຂ້ອຍຊິບອກຂ່າວດີ.
ข่าวดีนะนี่
<laughs> ເຈົ້າຢາກຮູ້ບໍ່?
โอ้ ยังอยากฮู้เลยเนาะว่าข่าวดี
ບໍ່ໄດ້ຈັ່ງບອກດອກ. <laughs> ຢາກຈັກບໍ່? ເອົ້າ ຢາກຈັກກະຊິບອກຈ້ະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ข่าวดีอะอยากฮู้ ของข่าวร้ายน่ะบ่อยากฮู้แล้ว
ມີຢູ່ສອງເລື່ອງຂ່າວດີນະ ມີຢູ່ສອງຢ່າງ.
ໃຫ້ຂ້ອຍເລືອກບໍ່ດຽວນີ້?
ຮະ?
ໃຫ້ຂ້ອຍເລືອກບໍ່? ມັນເລືອກ
ຂ້ອຍຊິບອກຢ່າງໜຶ່ງ ແລ້ວບໍ່ບອກອີກຢ່າງໜຶ່ງ.
ຢ່າງໜຶ່ງກໍຟັງ ຍັງໃຄກໍບໍ່ໄດ້ຍິນ.
ເລື່ອງໜຶ່ງນະ ຂ່າວດີຈາກເອື້ອຍຈູລີ.
ເອີ ເລື່ອງ
ອີກເລື່ອງໜຶ່ງນະ ຂ່າວດີຈາກແມ່ໃຈດີ ຜູ້ເພິ່ນຊື້ລົດຖີບໃຫ້ລູກຫັ້ນລະ ຜູ້ເພິ່ນຊ່ອຍເຮົາເຮັດບານປະຕູ ຊ່ອຍເອົາດິນເຂົ້ານີ້ແຫຼະ.
ຍິນຢູ່ພຸ້ນລະ.
ຍິນຢູ່. ກໍຊິບອກອັນຂ່າວດີຕົວນີ້ກ່ອນກໍໄດ້ເນາະ ຂອງເອື້ອຍຈູລີກ່ອນກໍໄດ້.
ບອກມາ ບອກມາ.
ກໍຄືທາງເອື້ອຍເພິ່ນວ່າຊິເຮັດບານປະຕູໃຫ້ ດີໃຈບໍ່?
ໂອ້ ດີໃຈແທ້ເນາະ.
ບານປະຕູ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດີໃຈ ເລື່ອງດີໃຈນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ດີໃຈນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບານປະຕູ ແລ້ວກະຕະວິດເພິ່ນຖາມເລື່ອງໄມ້ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນວ່າຊິເບິ່ງເລື່ອງໄມ້ນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ໄປຖາມໃນຮ້ານ ໃນຮ້ານມັນ ຂ້ອຍວ່າມັນແພງຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ແພງເສັ້ນໜຶ່ງນະ ຂ້ອຍວ່າ
ແພງ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າເຮົາຊິຈ້າງຄົນເອົາຫັ້ນນະ ມີໄມ້ຢູ່ຫັ້ນນະ ເພາະວ່າມັນຊິຖືກກວ່າແດ່ ຂ້ອຍວ່າ.
ມັນກໍຊິປະຢັດງົບລົງອີກບໍ່?
ແມ່ນ ມັນປະຢັດງົບຂອງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນລົງອີກ ຖ້າເພິ່ນຊິຊ່ອຍກໍໄດ້ຫັ້ນນະ ຂ້ອຍວ່າ. ຖ້າໄປຊື້ນີ້ ໂອ້ຍ ແພງໄດ໋ ເສັ້ນໜຶ່ງນີ້ກໍໄດ້.
ມີນີ້ດ້ວຍ.
<laughs> ຍິ້ມບໍ່ຮຸບບັດນີ້ ເອົ້າ ດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ເນາະ ດີໃຈຫັ້ນແຫຼະ.
ອີກເລື່ອງໜຶ່ງຂອງແມ່ເພິ່ນນີ້ ຂ້ອຍຊິບໍ່ຟ້າວແຈ້ງເຈົ້າ ໃຫ້
ແຈ້ງແລ້ວນະ.
ບໍ່ຟ້າວແຈ້ງ ເຈົ້າຊິຕື່ນເຕັ້ນຫຼາຍຮະ. ໂອ້ຍ ມື້ໜ້າ ມື້ໜ້າຂ້ອຍຊິແຈ້ງເຈົ້າ. ເອົ້າ ເຈົ້າມາເຮັດນຳຂ້ອຍ ມື້ໜ້າຂ້ອຍຊິແຈ້ງເຈົ້າ. ແຈ້ງຊ່ຳນີ້ເຈົ້າກໍຍັງຕື່ນເຕັ້ນແຫຼະ ຍັງດີໃຈແຫຼະ.
ຂ້ອຍກໍນອນຄິດຢູ່ຫັ້ນເດ້ ມີຫຍັງເດ້ ມີຫຍັງເດ້ຢູ່ຫັ້ນເດ້ ຂ້ອຍຊິຂ້ຽວຖາມເຈົ້າຢູ່ຫັ້ນນະບັດນີ້.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ບອກເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແມ່ເພິ່ນບອກຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອັນນັ້ນ.
ປິດຄວາມລັບເກັ່ງເດ້ພໍ່ແຟນນະ. ຂະໜາດເມຍເຈົ້າຂອງກໍຍັງປິດໄດ້ເບິ່ງ.
ບໍ່ແມ່ນ ຂ້ອຍຍັງຊິບອກຢູ່ ຂ້ອຍຍັງຊິແຈ້ງເຈົ້າຢູ່.
ເຈົ້າກໍບໍ່ຢາກແຈ້ງ ຂ້ອຍມີກຳລັງ
ອັນນີ້ແຕ່ກີ້ກໍອັນນັ້ນໄດ໋ ຕອນເຮົາຮູ້ຈັກເອື້ອຍເພິ່ນຕອນແລກໆແຕ່ກີ້ນະ ເພິ່ນວ່າຊິຊື້ກະໂຫຼໃຫ້ພຸ້ນໃດ໋ ເພິ່ນວ່າຊິ ແມ່ນ ເອື້ອຍຈູລີເພິ່ນວ່າຊິຊື້ກະໂຫຼໃຫ້ ແລ້ວບັດນີ້ນະ ເຮືອນຍັງບໍ່ໄດ້ໄດ້ອີ່ຫຍັງເດ້.
ໂອ້
ມີແຕ່ເສົາເກເດຢູ່ ຂີ້ດິນຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ ອີ່ຫຍັງກໍຍັງບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ เอากะโหลบ่เป็นนี่เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยสั่งอิฐให้นี่เด้พี่น้องเอ้ย
แม่น โอ
โพ้ บ่ได้แม่นน้อยเด้พุ่น อิฐ 1,500 ก้อน
แล้วมันก็อยู่ตรงนี้
กองเรียนขึ้นท่วมหัวพู้นพี่น้องเอ้ย ต่อเพิ่นก็เลยสั่งอิฐให้ก่อก่อนซั่นเพิ่นว่า <laughs> ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจข้อยว่า
ดีใจนะคืออยู่ว่าจ้างหาจ้างคนพาไม้แห่มาจะเอาเงินใช้ เงินที่สิเตรียมไว้ว่าพาไม้กับไปจกเสื้อซับให้เจ้าซับ
แม่นจกซื้อโทรศัพท์แล้วก็อีกบานประตูเฮาก็
แม่น
เพราะว่าไม้น่ะเฮามีอยู่พี่น้องเนาะก็บางทีย้านอาจสิบ่พอ แต่ว่าก็สิบ่หลายหั้นนะ แต่ว่าเฮาก็สิหาเบิ่งอีกหั้นนะเพราะว่าจ้างคนเฮ็ดนี่มันก็สิบ่แพงปานใด คิดว่าหั้นนะบ่คือเฮาซื้อเป็นใบเด้
การเฮาซื้อเอาโลดว่ามันแพงเนาะ
เป็นใบนี่แพง แพง แต่ว่าประตูใหญ่นี่ ย้านสิบ่ได้มีไม้ต้องเบิ่งก่อนหั้นนะเพราะว่าสิได้แต่ ประตูโป่งเยี่ยมหน้าต่างพี่น้องเอ้ย
บ่มีไม้ก็
เฮาเบิ่งก่อน
คอยหาเอาที่หลังอันนั้นก็
แม่นเฮาเบิ่งก่อน เฮาเพราะว่าไม้เฮายังบ่มีแต่ว่าบางเทื่อเขาเจ้าขายในบ้านเป็นแผ่นเป็นหยังแหละเฮาสิซื้อเอาแหละ จ้างเฮ็ดบางเทื่อเฮาก็สิไล่เบิ่งหั้นนะว่ามัน แพงบ่มันอิหยังหั้นนะ
แล้วน้ำเต็มแล้ว
เต็มแล้วบ่ลูก
พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแฮงขุดบาดนี้ มีแฮงขุดอยู่บ่บัดนี้
โอ้เนาะ
ไปแจ้งข่าวดีเจ้าเลย
มันไปทั้งคนน่ะมันไปทั้งคน
มีแห้งอะนะ เมื่อยก็คือบ่เมื่อยแล้วบัดนี้
โอ้ยจูน ขนาดพ่อก็บังตี
เอออึ๊บ
เอาให้น้ำคือบอก
นี่ยังไง
เอ๊ะ
หยุดลูกอย่าไปลูกอย่าไป
ดีใจบ่ลูก ดีใจนะแม่อยู่บ่นี่ว่าพ่อบอกคดียังอะ ฮะ พ่อบอกคดียัง
ลูกชายก็ได้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีปั๊บ ประจู
เกาหลีมากระตู
พักกระตู ดีใจบ่ เราขืนฟังคนดีใจนะ
เอาหนุ่มมือด้วยสะ หนุ่มมือ
ต้องงด
นี่หันหน้ามาเฮียงกันนี่
ยกมือสบายดีนะพ่อนี่สบายดี
สบายดีก่อนฮะ
วันนี้วันศูนย์ไอ้ดังเจ็ดเป็น
โอ้เราเก็ตเป็น
เดือสองบ้าง
เอาขอบใจก่อนหนุ่มมือขอบใจทาง เอิ้นจังไดเนาะเอื้อยจูดี้นี่เอิ้น
ให้เป็นเอิ้นป้าซะ
ป้าบ่
เอิ้นเอื้อยน้ำเฮาบ่ซะมันก็บ่คือแล้วบ่
เอาขอบ
เขาเป็นเด็กน้อยเด้
เป็นเด็กน้อยก็ต้องขอบใจ
เอิ้นเอื้อยก็ได้เอิ้นอะไรก็ได้
เอิ้น <laughs> เอิ้นป้าก็ได้เนาะเอาหนุ่มมือซะนะ หนุ่มมือขอบใจป้าเด้อ
เข้าใจ ป้าเด้อ
ที่ชื่อประตูเฮือนให้หลาน
ที่ประตูเพื่อนให้ร้าน
ขอบบุญขอบคุณเด้อ
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
หนุ่มมือจับเจือละไว้โต เย
บ่ต้องอายลูกเอ้ย
้ <laughs> พ่อได้ยินข่าวว่าไปโรงเรียนน่ะตีแต่งมาก่อนหมู่บ่อยากกินข้าวนะ เล่าบ่ดูฮะ
<laughs> ตีแต่งเนาะโต
ห้องเพิ่นเป็นประจำวันบ่
แม่นห้องเป็นประจำบ้านแต่ตีแต่งบาทหนึงห้องอื่นกำลังลวดออกเลย
เออ
<laughs> ของเด็กน้อยเขารอฟังเสียงแต่งอยู่แล้วเนาะ
เออ หิวข้าว
ทางห้องเพิ่นประจำวันได้มื้อน่ะ
หิวข้าวแล้วลงเฮียนตีแต่งเพราะว่าเพิ่นห้องเพิ่นเป็นประจำวันเพิ่นคุมเด้พี่น้องเอ้ยคุมแต่ง ฮอดจักฮอดโมงบ่ฮอดโมงหิวข้าวเพิ่นว่า ตีแล้ว พากันล้างมือแซวๆบาดนี้ยังบ่ทันฮอดโมงซะ เอาโอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้เฮาก็สิจบคลิปไปก่อน เนาะเพราะว่าหลายนาทีพอสมควร เอา จะได้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางเอื้อยเพิ่นนะ
ขอขอบคุญขอบคุณทางเอื้อยจูดี้หลายๆเด้อที่ยื่นมือเข้ามาช่วยทางครอบครัวของพ่อน้องแฝดเนาะก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสาธุ
สาธุเอาพี่น้องเนาะ จะได้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ แต่เฮาได้ยินเฮาก็ยังได้ยินเฮาก็ยังดีใจแล้วหั้นนะ เพราะว่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ความฝันจังสิได้เป็นจริงจังสิได้บ่ดนจังสิได้อยู่เด้นี่ <laughs> เอาโอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ
ได้ไปไหมลูก
ผู้หลักผู้ใหญ่ทางเอื้อยจูดี้แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านเนาะแล้วก็ FC เบิดสุขุสุคนที่คอยให้กำลังใจ พ่อน้องแฝดตลอดมาเนาะจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อน
อ๋ออย่าเหยียบสไลด์นะลูก
จังใดก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน